สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับนี่มาส่งงานกับ Civic FD นะครับ ไฟหรี่ครับ เปิดไฟหรี่ขึ้นมานะครับมีวงแหวน BM Style ติดขึ้นมาเลยนะครับ ไฟต่ำครับ อันนี้นะครับจากโคมเดิมนะครับ เป็นหลอดฮาโลเจนมานะครับลูกค้าบอกไม่สว่างนะครับเขามาทำการปรับเปลี่ยนนะครับเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ BI-VOX 9.1 นะครับ Black Edition นะครับพร้อมด้วย Ballast Quick Start 45 วัตต์นะครับ ตัวนี้ลิขสิทธิ์แท้นะครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ สูงครับ โปรเจคเตอร์ทางร้านเป็นไบซีนอนสูงต่ำในตัวดูแสงหลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ เส้นคัทออฟคมๆนะครับ แสงเข้มๆนะครับ ยกไฟสูงทีสว่างทั้งซอยนะครับ เดี๋ยวมาดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ แสงในตัวรถและนอกตัวรถนะครับ สว่างไม่ต่างกันเลยนะครับทางร้านนะครับ มีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดตั้งชุดโปรเจคเตอร์แบบนี้สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ